นายวัลลภสุวรรณดีประธานที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครปล่อยแถวเจ้าหน้าที่เทศกิจสำนักการระบายน้ำสำนักสิ่งแวดล้อมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่า สามร้อย นายทำความสะอาดบนทางเท้าและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณปากคลองตลาดเพื่อคืนทางเท้าให้กับประชาชนท่ามกลางผู้ค้าที่มาเฝ้าสังเกตการณ์แต่ว่าไม่ได้ขัดขวางการปฏิบัติงาน นายวัลลภบอกว่าตามที่กทมและผู้ค้าปากคลองตลาดช่วงเวลากลางวันทั้งในจุดผ่อนผันและนอกจุดรวม สี่ร้อยเจ็ดสิบหก คนทำข้อตกลงร่วมกันนะครับว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไปจะไม่มีการตั้งแผงค้าบนทางเท้าอย่างเด็ดขาด ซึ่งหลังจากนี้หากพบการฝ่าฝืนก็ยืนยันว่าจำเป็นต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายครับ
อย่ามาเลยครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ด้วยดีกว่าครับเราเป็นเป็นวาระที่เราต้อง ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกนะครับว่าอยากจะให้ทุกคนเคารพกฎหมายเพราะฉะนั้นกรุณาเถอะครับเราช่วยกันให้พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครได้พื้นที่คืนเถอะครับ
จากนี้ไปกทมจะตั้งกองอำนวยการบริเวณสะพานพระพุทธยอดฟ้านะครับและจุดย่อยอีกสามจุดบริเวณปากทางเข้าถนนบ้านหม้อบริเวณปากทางเข้าตลาดส่งเสริมเกษตรไทยและบริเวณปากทางเข้าซอยเอ็มไพร พร้อมกับจัดหน่วยตรึงกำลังจำนวนสองผลัดตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับผู้ค้าในช่วงกลางคืนนั้นกทมยังคงอนุญาตให้ค้าขายได้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที โดยตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปนั้นจะไม่มีการตั้งแผงค้า ส่วนกรณีที่มีผู้ค้าปากคลองตลาดบางกลุ่มยื่นหนังสือร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมและกระทรวงมหาดไทยคัดค้านคำสั่งของกทมนายวัลลภบอกว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ค้าที่จะทำได้ซึ่งกทมก็พร้อมชี้แจงทุกข้อเรียกร้องและยืนยันว่าได้จัดหาสถานที่รองรับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ค้าไว้แล้วหลายจุดซึ่งจะเชิญผู้ประกอบการเจ้าของตลาดมาประชุมร่วมกับผู้ค้าเพื่อหาทางออกร่วมกันครับ